ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
และช่วยแชร์ด้วยนะ
ต้องค่ะ
ใครเปีย โอเค
ใครเปียไม่เล่น
สวยผมก็สวยหุ่นก็สวยผิวก็ดีความปังทุกๆอย่างเลยนะคะ อีกหนึ่งคนนะคะที่ใครที่แบบว่าอยากจะปังเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะ บอกเลยค่ะ เริ่มการดูแลตัวเองเขามีเคล็ดลับมาฝากเราด้วย
ใช่ค่ะ
สวยมากๆหุ่นดีด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเคล็ดลับดีๆ ที่จะมาบอกในวันนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรื่องผิวพรรณหรือเปล่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วไม่ใช่เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเรื่องอะไรนะคะ ขอต้อนรับคุณเนสค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณเน
สวัสดีค่ะ
ต้อง
ส
ะ
บอกคุณเนสว่าถ้าสวยพอๆกับหน้าตาคุณเนสเนี่ยคือเส้นผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ้โหพี่พีเคตาถึงมากจริงเพราะว่าเนสเป็นคนที่จริง
เอ้าใช่ไหม
ๆ เราดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเนสเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไปโฟกัสที่ผิวพรรณภายนอก
ค่ะ
แต่หนึ่งอย่างที่สำคัญมากคือเส้นผมของเรา เพราะว่าอะไร คิดดูว่าถ้าผมเราแบบอยู่ดีๆ แบบน้อย
ค่ะ
บางๆ ชี้ฟู เราจะรู้สึกไม่มั่นใจ
อืม อืม
ซึ่งอย่างตัวนี้เนสเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะเคยใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะ ที่มีสารเคมีซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้แล้วเห็นผล แต่เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็เคยใช้แล้วมันเป็นปัญหาที่หนักกว่าเดิมหรือว่าเป็นปัญหาเรื้อรังที่สะสม
ค่ะ
ลองสังเกตดูนะคะคุณผู้ชมว่ามีปัญหาคล้ายๆเนสหรือเปล่า คือก่อนหน้านี้เนสเป็นคนที่เราเจอความร้อน เราต้องไดร์เราต้องยี เราต้องทำผมเจอสเปรย์ตลอดใช่ไหมคะ
อืม
ทีเนี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมเราอ่ะคือเริ่มจากแห้งก่อน แล้วหนังศีรษะก็เริ่มลอก
ค่ะ
เริ่มเป็นรังแคสุขบุคลิกภาพก็ไม่ดี หรือบางคนเริ่มรู้สึกแสบๆคันๆ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ผมเนสเนี่ยบอกคุณผู้ชมเลยว่าก่อนหน้านี้นะ เวลาสระมาอย่างเงี้ยคือเวลาสระผมทีนึงเชื่อไหมผมร่วงเป็นกองอะ
อืม
พี่พีเคเราตกใจนี่เป็นโรคหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยพอมาดูผมตัวเองอีกทีนึงเวลาจะทำผมเราเริ่มไม่มั่นใจแล้วเพราะผมเราบาง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนเชื่อว่ามีปัญหาเหมือนกัน ทีนี้วันนี้เนทมีผลิตภัณฑ์ที่จริง ๆ ต้องบอกว่ากว่าจะมาเจอตัวนี้เนทก็ลองมาเยอะมากๆนะคะ
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สารสกัดเด่นๆของเขาเนี่ยคือสารสกัดจากเมล็ดอินทผลัม
อืม
ซึ่งตัวนี้นะคะคือ Natural Extract Date Plum นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นพลัมแชมพูก็ได้
อืม
ค่ะ
เชื่อว่าบางคนยังไม่เคยเห็นเลยนะคะพี่พีเค
ไม่เคยไม่
ค่ะ
ใช่
อินทผลัมนี่เขาบอกเอาไปทำอย่างอื่นกินไม่ใช่เหรอ
ใช่ ปกติคือเอาไปทานแล้วที่สำคัญคือแพง
ค่ะใช่
แล้วก็ไม่ค่อย
ใช่
มันแพงมาก
มีในท้องตลาด
ใช่
ค่ะ
แต่เนทบอกก่อนเลยนะคะว่าจริง ๆ คุณสมบัติเด่นของตัวเมล็ด เราสกัดจากเมล็ดเลยนะ
ค่ะ
เมล็ดอินทผลัมนะคะ มีการบดคั่วแล้วก็สกัด ซึ่งวิธีเนี่ยยาก รวมถึงนะคะคุณผู้ชมจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้น
อืม
ค่ะ
นะคะ เน้นในเรื่องของการลดการคัน ลดการแห้งของหนังศีรษะทำให้หนังศีรษะเนี่ยมีความปรับสมดุลแล้วก็แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตัวนี้ทำไมเราถึงใช้ตัวนี้ได้ เนทพูดอย่างนี้เลยว่าของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรก ๆ ของเมืองไทยเลย ที่นำเมล็ดอินทผลัมมาสกัด แล้วเป็นแชมพูแล้วก็ครีมนวด อย่างที่พี่พีเคบอกก็คือไม่ค่อยมี
อืม
แล้วก็แพงแต่ของเราเกิดอะไรขึ้นเรามีไร่ค่ะ
ใช่
ไร่ของตัวเราเองเลย
ค่ะ
อ๋อมี
อุ้ย
อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ค่ะในรูป
ไร่
ค่ะ
ค่ะ
คือไร่ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเรามีการคัดสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมมาเป็นอินทผลัมที่อยู่ในแชมพูและครีมนวด
ค่ะ
ซึ่งสายพันธุ์นี้อย่างที่บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเราปลูกตั้งแต่เรื่องของการ ใส่ใจดูแลทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ค่ะ
คือเราใส่ใจมากว่ามันต้องเป็นสารสกัดธรรมชาติจริงๆไม่มีสารเคมีจริงๆแล้วก็ที่สำคัญวันนี้พอมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ตรงนี้2ตัวเอาอย่างนี้เลยดีกว่าขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้รับราคาพิเศษเปิดตัวในรายการนี้ก่อน
ค่ะ
ขอโปรโมชั่นดีๆหน่อย
เลย ได้เลยค่ะพูดอย่างนี้เลยว่าจริงๆแชมพูนะคะในวันนี้เนจะจัดเป็นเซตคู่กับตัวครีมนวดซึ่งเดี๋ยวนี้จะมี test ให้ดูด้วยนะคะว่าเขามีจุดเด่นอื่นๆอะไรอีกบ้าง
อืม
คู่นี้เนี่ยปกติราคานะคะจะอยู่ที่ 1,100 แต่วันนี้เนี่ยลดให้ก่อนเลยในรายการนี้เท่านั้นเหลือแค่999
ค่ะ
บาท
อืม
แต่เราให้เฉพาะ 80 สายแรกถ้าใครโทรมาทัน 80 สายแรกนะคะเนจะมีแถมเพิ่มตัวนี้ค่ะจะเป็นสบู่สูตร original และอีกหนึ่งชิ้นก็คือสบู่สูตร scrub เอาไว้
ค่ะ
ขัด
อืม
scrub ผิวได้ด้วย
ผิว
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้จริงๆราคาเต็มคือ
อืม
1,680 แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะคุณจ่ายที่เห็นเลยค่ะ999 บาทเท่านั้นนะคะย้ำว่าต้องรีบกดมาด่วนเลยที่หมายเลข 020905999 ย้ำเบอร์อีกหนึ่งครั้งนะคะ 020905999 หรือว่า Line แอดก็คือ @mamashop หรือสแกนหน้าจอเลยก็ได้
อ่า
อืมค่ะ
ที่ให้ราคาพิเศษแบบนี้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกคือวันนี้มาเปิดตัว
อืม
แล้วเนเป็นหุ้นส่วนผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้คนไทยที่อาจจะเจอปัญหาโอ้โหเหงื่อก็เยอะหรือว่าบางทีอากาศร้อนชื้นเนี่ยสระผมทุกวันเป็นไหมคือสระทุกวันแล้วมันร่วงทุกวันอะ
ค่ะ
จริง
อืม
สระทุกวันแล้วหนังศีรษะก็แห้งอะ
อย่างเงี้ยพอสั่งมา
ค่ะ
ค่ะ
ปุ๊บฮัลโหล
มาเป็นกำเลยใช่ไหมไม่เพราะเนสคุณ
อะไรอยู่ในมือเป็นกองค่ะ
ทำสีผมด้วยปกติผม
ค่ะทำตลอดเลยพี่พีเค
เห็นผู้หญิงทำสีผมนะผมมันจะแห้งแต่ว่าผมคุณดูดีมาก
ใช่ ใช่ ดูสุขภาพดีใช่ไหมคะ
ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากนี่ใช่ไหม
จากนี้เลยเพราะเมื่อก่อน
วันนี้มาเทสใช่ไหมคะ
ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นผมแห้งอย่างที่พี่พีเคบอกตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้ขออนุญาต
ค่ะ
test ให้ดูเนาะก็คือเวลาเราใช้เนี่ยชอบมากเลยเราจะบีบอย่างนี้นะคะให้ดูก่อนเลยว่าเนี่ยเขาจะเป็นเจลใสแบบนี้สังเกตคือสีใสมากสีที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นสีเด่นๆของตัวเมล็ดอินทผลัมเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งเราไม่มีการใส่สีสังเคราะห์แต่อย่างใดไม่มีสารเคมีเจือปนแต่อย่างใด
ค่ะ
เวลาใช้คุณผู้ชมเห็นไหมคะคือเนี่ยเดี๋ยวนี้ขออนุญาตเอาน้ำแตะนิดนึงเขาจะมีฟองเกิดขึ้นมาโดยที่เราจะรู้สึกแบบละมุนอะเหมือนสระไปแบบเนี่ยมีเห็นไหมคะ
ค่ะ
คือเป็นฟองแบบที่ไม่ได้เหมือนกับทั่วไปเนี่ยเห็นไหม
อืม
คือฟองจริงๆฟองเยอะมาก
อืม
ค่ะ
นะคะเวลาที่เราสระเนี่ยเนจะบีบสักประมาณ2ปั๊มขนาดนี้ผมยาวขนาดนี้นะคะเนใช้แค่2ปั๊มเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเขาจะค่อยๆมีฟองเกิดขึ้นมาแบบคือไม่ระคายเคืองอ่ะ
แบบธรรมชาติไม่เหมือนกับ
ค่ะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าอะไรที่มันมีสารเคมีมากๆโดนน้ำปุ๊บมันจะเป็นฟองแบบโอ้โห
ค่ะ เนี่ย ค่ะ เยอะเกิน
เยอะมากๆเลย
ใช่ แล้วที่สำคัญจุดเด่นของการเป็นเจลที่ไม่ใช่เนื้อครีมเนี่ยคือเวลาล้างล้างง่าย
ค่ะ
นะคะบางคนเจอปัญหาสระผมทีนึงโหล้างไม่ออกสักทีเนี่
อืม
ค่ะ
ยค่ะแบบนี้นะคะก็กลิ่นของเขาเนี่ยคือกลิ่นอะเนี่ยจะบอกว่าลูกค้าหลายคนที่กลับมาซื้อซ้ำเพราะกลิ่นนะคือกลิ่นหอมตั้งแต่ตอนสระไปจนถึงตอนแบบพอเราเป่าเสร็จเรียบร้อยคือกลิ่นหอมติดไปแบบอีก
ค่ะ
2-3 วันอะแล้วช่วยลดการทำให้ผมมันด้วย
แหมก็พูดอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าสาวๆก็ได้จริงๆแล้วมันเหมาะกับผู้ชายใช้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช้ได้พี่พีเคผู้ชายอยากมีผมแบบหนาๆไหมล่ะ
อืม
อยากมีผมดูสุขภาพดีแบบไม่งอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เพราะบางคนน่ะเนี่ยจะบอกว่าบางคนที่เกิดผมงอกบ่อยๆนะคะตัวนี้เขาจะไปช่วยเวลาที่ผมเรา จากรากผมแข็งแรงขึ้นและปรับสมดุลขึ้นได้จริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ปัญหาทั้งหมด ทั้งผมขาวที่มันขึ้นมา หรือผมร่วง หรือรังแคหรือการลอกถลอกของหนังศีรษะเนี่ยทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ช่วยลดปัญหาต่าง
งั้นวันนี้ เราย้ำโปรโมชั่นดีกว่า
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรังแคศีรษะมันใช่ไหมศีรษะแห้งเจ้าตัวนี้ช่วยได้
ๆค่ะ ใช่ ใช่
แล้ว conditioner ก็คือใช้คู่กันเลย
ถูกต้องค่ะ conditioner ขอพูดนิดนึงคือตัวนี้เนี่ยชอบเพราะว่าเป็นของเราใช้เป็น 2 in 1 นะคะ
ค่ะ
หมายความว่าเวลาที่คุณนวดเสร็จเนี่ยคุณได้ 2 อย่าง 1 คือเป็นครีมนวด 2 มันเป็นทรีทเมนต์ในตัว
อืม
เหมือนเป็นการบำรุงผมเราไปในตัวสังเกตเวลาคุณใช้คู่กันไปเรื่อยๆ สักประมาณ 1-2 สัปดาห์นะ ลองสังเกตดูเลยผมตั้งแต่อย่างแรกก่อนเลยเรื่องรังแคดีขึ้น
อืม
ค่ะ
เรื่องของผมร่วงคือจะไม่ค่อยเกิดแล้ว จะเป็นหนังศีรษะที่ดูแข็งแรงขึ้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้
ถ้างั้นขอโปรโมชั่นอีกทีแบบเด็ดๆเลยนะ
พี่พีเคคุณผู้ชมขาเน็ตอยากย้ำว่ากดให้ทันเพราะว่าวันนี้นะ 80 สายเท่านั้นที่คุณจะได้ราคา 999 บาท สิ่งที่คุณจะได้คือคู่นี้ก่อนเลยค่ะ แชมพูและครีมนวดพลัม แล้วก็มีสบู่นะคะ เป็นสูตร original อีกหนึ่งสูตรเนี่ยชอบส่วนตัวเลย อันนี้เป็นสูตร scrub คือเวลาเราใช้ไปผิวจะนุ่ม
อืม
และผิวจะละมุนด้วย ซึ่งทั้งหมดที่เห็นจาก 1,680 ไม่ต้องจ่ายค่ะ คุณจ่ายแค่ 999 บาทนะคะ รีบกดด่วนหมายเลขนี้เลย 020905999 หรือ add ไลน์ก็ได้นะคะที่ @mamashop ง่ายกว่านั้นอีกสแกน QR code หน้าจอได้เลยค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ราคาถูกมากนะวันนี้โปรโมชั่นดีดูขวดใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่มีเพียงแค่ 80 เซตเท่านั้นเอง
450 ml
เพราะฉะนั้นรีบโทร
ค่ะ
ขอดมได้ไหมคะ
มานะครับ 020905999 หรือว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
Line @mama shop หรือสแกน
ค่ะ
QR code หน้าจอก็ได้นะทำไมพี่รู้สึกว่าพี่เคยเห็นแบรนด์นี้
เคย
อยาก
ออนไลน์
เห็นไหม
ดมอ่ะอยากรู้ว่า
ที่ไหนสักที่หนึ่ง
จริงๆเราม
อินทผลัม
นี่หอม
มีป่ะ
แชมพูมันจะกลิ่นยังไง
ีขายที่เซเว่นออนไลน์แต่ราคาไม่พิเศษเท่ารายการนี้นะ
นี่ไง เอาถ้าอย่างนั้นอย่าเพิ่งซื้อเซเว่นออนไลน์มาซื้อที่ไหนแค่ 80 เซตที่
ค่ะ มาซื้อที่นี่
กลิ่นดี
020905999 หรือ Line @mama shop หรือสแกน QR code หน้าจอก็ได้นะครับกับแชมพูที่มีชื่อว่า
ค่ะ พลัมแชมพูค่ะ
พลัมแชมพูนั่นเอง
ขออนุญาตให้
กลิ่นดี
กลิ่นเป็นยังไงคะ
กลิ่นดีค่ะธรรมชาติ
กลิ่นดีตอน
ใช่
คือตอนแรกจินตนาการ
ค่ะ
กลิ่นอินทผลัมอยู่บนหัวมันต้องเป็นกลิ่นยังไงดีนะ ปกติเคยแต่ทานไงแต่อันเนี้ยหอมมันเป็นหอมแบบอ่อนๆแล้วก็ไม่ฉุนไม่แรงเกินไป
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
ค่ะ
ธรรมชาติมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรีบโทรมาแล้วกันนะครับ
เลย
ก่อนที่
ค่ะ
80 สายนี้จะหมดไปที่ 020905999 Line @mama shop หรือว่าสแกน QR code หน้าจอก็ได้นะครับผมคุณเนสขอบคุณมากที่แวะมารายการของเรา
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
นะ
ขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ